กราบสวัสดีค่ะพี่ๆกราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับดวงใจพระเครื่องค่ะพี่ๆนะ วันนี้พบกับดวงใจพระเครื่องนะคะ ใน EP ที่ 129 ค่ะพี่ๆนะ วันนี้พบกับดวงใจพระเครื่องใน EP ที่ 129 ค่ะ วันนี้น้องมีพระมาแบ่งปันพี่ๆค่ะพี่ๆนะหลายรูปหลายองค์กันเลยทีเดียวนะคะ หลายรูปหลายองค์กันเลยทีเดียวนะคะพี่ๆนะพระช่องน้องนะคะ เป็นพระเหมาพระบ้านเป็นพระเช่าเหมารวมค่ะพี่ๆชอบถูกใจยังไงค่ะ สนใจยังไงติดต่อเข้ามาทักเข้ามาได้เลยค่ะพี่ๆนะ ติดต่อเข้ามาทักเข้ามาได้เลยนะคะ ดวงใจพระเครื่องค่ะพี่ๆยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านเลยค่ะพี่ๆเนาะดวงใจพระเครื่องยินดีให้บริการนะคะ ชอบถูกใจองค์ไหนยังไงค่ะพี่ๆสนใจยังไงนะคะ ติดต่อเข้ามาค่ะทักเข้ามาได้เลยค่ะพี่ๆเนาะติดต่อเข้ามาทักเข้ามาได้เลยนะคะ ดวงใจพระเครื่องค่ะ ยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านเลยค่ะพี่ๆเนาะยินดีให้บริการนะคะ วันนี้น้องมีพระมาแบ่งปันพี่ๆนะคะพี่ๆนะหลายรูปหลายองค์กันเลยทีเดียวค่ะพี่ๆเนาะ หลายรูปหลายองค์กันเลยทีเดียวนะคะพระช่องน้องเป็นพระเหมาพระบ้านเป็นพระเช่าเหมารวมนะคะ วันนี้ปล่อยให้พี่ๆในราคาองค์ละ400 บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆนะ ปล่อยให้ในราคาองค์ละ400 บาทนะคะ3องค์ 1,000 บาทค่ะพี่ๆนะ3องค์ 1,000 บาทค่ะราคานี้ไม่มีที่ไหนแล้วค่ะพี่ๆเนาะ สนใจค่ะพี่ๆติดต่อค่ะ 0990641307 ค่ะพี่ๆนะ 0990641307 นะคะ เบอร์นี้โทรได้แอดไลน์ได้ค่ะพี่ๆเนาะเบอร์นี้โทรได้แอดไลน์ได้นะคะ ชอบถูกใจยังไงสนใจยังไงค่ะพี่ๆติดต่อเข้ามาค่ะทักเข้ามาได้เลยค่ะพี่ๆเนาะ ช่องน้องมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ถ้าเป็นปลายทางจะมีค่าจัดส่งเพิ่ม 50 บาทค่ะพี่ๆนะ ถ้าเป็นปลายทางจะมีค่าจัดส่งเพิ่ม 50 บาทนะคะ พี่ๆท่านไหนพร้อมโอนค่ะสะดวกโอนนะคะ น้องยินดีส่งให้ฟรีค่ะพี่ๆนะ ถ้าพี่ๆพร้อมโอนสะดวกโอนน้องยินดีส่งให้ฟรีนะคะ ขออนุญาตเริ่มที่องค์แรกเลยนะคะ รายการแรกนะคะ รายการแรกเริ่มเป็นหลวงพ่อทวดค่ะพี่ๆนะออกสักครู่นะคะ เริ่มรายการแรกเป็นหลวงพ่อทวดค่ะด้านหน้าค่ะ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้ค่ะพี่ๆนะ รายการที่สองค่ะพี่ๆนะรายการที่สองค่ะ เป็นหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญค่ะพี่ๆนะรายการที่สองเป็นหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญค่ะ ด้านหลังค่ะ รายการต่อไปค่ะพี่ๆรายการที่สามค่ะ เป็นหลวงปู่คร่ำค่ะพี่ๆนะเป็นหลวงปู่คร่ำค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ รุ่นเสาห้าค่ะพี่ๆนะรุ่นเสาห้าค่ะวังว่าค่ะพี่ๆ จังหวัดระยองค่ะพี่ๆนะจังหวัดระยองค่ะโอ้ขออภัยค่ะ เลี่ยมกรอบกันน้ำด้วยค่ะพี่ๆนะรายการนี้เลี่ยมกรอบกันน้ำด้วยนะคะ ต่อไปค่ะพี่ๆรายการที่สี่ค่ะ เป็นพระปิดตาค่ะพี่ๆรายการนี้เป็นพระปิดตาค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านหน้าค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆรายการต่อไปรายการที่สี่ค่ะพี่ๆนะรายการที่สี่ค่ะ เป็นหลวงพ่อหลวงปู่ผ่านค่ะพี่นะรายการนี้เป็นหลวงปู่ผ่านผ่านตลอดค่ะ ด้านหลังค่ะ ต่อไปรายการที่6ค่ะด้านหน้าค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ รายการต่อไปรายการที่6ค่ะพี่ๆเป็นพระสมเด็จปกโพค่ะ รายการนี้เป็นสมเด็จปกโพค่ะด้านหน้าค่ะ ข้างค่ะ รายการต่อไปค่ะรายการที่8ค่ะพี่ๆด้านหน้าค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่9ค่ะพี่ๆนะด้านหน้าค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ เป็นพระสมเด็จรายการที่9นะคะพี่ๆไปกันต่อเลยนะคะพี่ๆรายการที่10เลยนะคะ นี่ค่ะพี่ๆรายการที่10นะคะ ยังคงอยู่ที่พระสมเด็จค่ะพี่ๆนะด้านหน้านะคะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ ต่อไปค่ะ รายการต่อไปค่ะ เป็นพระสมเด็จเกศชัยโยค่ะพี่ๆนะรายการนี้เป็นสมเด็จเกศชัยโยค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่12ค่ะพี่ๆนะรายการที่12นะคะ เป็น พระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมนะคะพี่ๆนะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ <coughs> ขออภัยค่ะพี่ๆ <coughs> พอดีน้องลุกมาอัดคลิปตอนตี 4กราบขออภัยด้วยค่ะ ไปที่รายการที่13เลยค่ะพี่ๆด้านหน้าค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ สวยเดิมเก่าเดิมค่ะพี่ๆนะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะชอบถูกใจยังไงค่ะพี่ๆสนใจยังไงนะคะติดต่อเข้ามาค่ะทักเข้ามาได้เลยค่ะพี่ๆนะติดต่อเข้ามาทักเข้ามาได้เลยนะคะ ดวงใจพระเครื่องยินดีให้บริการเลยค่ะพี่ๆเนาะดวงใจพระเครื่องนะคะยินดีให้บริการค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่14ค่ะพี่ๆนะด้านหน้าค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆรายการที่15นะคะพระสมเด็จรายการสุดท้ายของวันนี้ค่ะพี่ๆนะ พระสมเด็จรายการสุดท้ายของวันนี้ค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ รายการที่16ค่ะพี่ๆรายการที่16ค่ะเป็น หลวงพ่อทวดค่ะพี่ๆนะรายการนี้เป็นหลวงพ่อทวดค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ข้างค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆรายการต่อไปค่ะ พระปิดตาค่ะพี่ๆนะด้านหน้าค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ สวยเดิมเก่าเดิมค่ะพี่ๆนะรายการที่17เป็นพระปิดตาค่ะ รายการที่18ค่ะพี่ๆเป็นหลวงพ่อเงินค่ะดอนยายหอมค่ะ ด้านข้างค่ะ2516ค่ะพี่ๆนะรายการนี้2516ค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆรายการต่อไปนะคะเป็นหลวงพ่อจงค่ะ รายการนี้เป็นหลวงพ่อจงค่ะพี่ๆด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ หลวงพ่อจงค่ะต่อไปรายการที่20นะคะพี่ๆนะเป็นหลวงพ่อปิ่นค่ะพี่ๆด้านบนเขียนหลวงพ่อบุญค่ะพี่ๆนะด้านหลังค่ะรุ่นมหามงคลค่ะพี่ๆนะรุ่นมหามงคลค่ะหอมสินค่ะพี่ๆ หลวงพ่อบุญค่ะ ไปที่รายการต่อไปเลยค่ะพี่ๆนะ รายการต่อไปเป็นหลวงพ่อจาดค่ะพี่ๆหลวงพ่อจาดค่ะพระครูสิทธิสารคุณค่ะพี่ๆนะด้านข้างค่ะ ด้านหน้าด้านหลังค่ะ สวยเดิมเก่าเดิมเลยค่ะพี่ๆนะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ รายการต่อไปค่ะพี่ๆรายการต่อไปเป็นหลวงพ่อพรหมค่ะรายการที่22ค่ะพี่ๆนะ รายการที่22เป็นหลวงพ่อพรหมนะคะพระพรหมปัญโยค่ะ ด้านข้างค่ะ วัดสแกค่ะพี่ๆนะวัดสแกค่ะ ด้านหน้าค่ะพระพรหมปัญโยค่ะพี่ๆนะ ต่อไปค่ะพี่ๆรายการต่อไปค่ะ พระครูวัชรกิจจาธรค่ะพี่ๆนะ พระครูวัชรกิจจาธรด้านข้างค่ะด้านหลังค่ะ ที่ระลึก งานฉลองพัดยศค่ะพี่ๆนะชั้นเอกค่ะเขียนที่ระลึกงานฉลองพัดยศชั้นเอกนะคะ วัดสมุทรคามค่ะพี่ๆบ้านท่าค่ะ เพชรบุรีค่ะ เสียงเบาไปไหมคะพี่ๆถ้าเสียงเบาไปยังไงแจ้งน้องได้นะคะพี่ๆนะ นั่งอยู่ไกลด้วย ต่อไปเลยค่ะพี่ๆรายการต่อไปรายการที่24นะคะ เป็นหลวงพ่อวงค่ะพี่ๆนะรายการนี้เป็นหลวงพ่อวงค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะวัดมะกอกค่ะพี่ๆนะหลวงพ่อวงวัดมะกอกค่ะ ด้านข้างค่ะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆนะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ ต่อไปค่ะพี่ๆรายการต่อไปนะคะพี่ๆเป็นหลวงพ่อขายค่ะพี่ๆนะหลวงพ่อขายค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ วัดสวนขันค่ะพี่ๆนะหลวงพ่อขายวัดสวนขันค่ะนครศรีธรรมราชค่ะพี่ๆ2500ค่ะพี่ๆนะรายการนี้พ.ศ. 2500ค่ะหลวงพ่อขายค่ะ รายการต่อไปค่ะพี่ๆนะเป็นหลวงพ่อเอียค่ะพี่ๆรายการนี้เป็นหลวงพ่อเอียค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ที่ระลึกในงานฉลองอายุครบ71ปีค่ะพี่ๆนะ วัดบ้านด่านค่ะพี่ๆอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีค่ะพี่ๆนะจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ หลวงพ่อเอียค่ะพี่ๆนะต่อไปเลยค่ะพี่ๆเนาะรายการต่อไปค่ะ องค์นี้เป็นหลวงพ่อโกะค่ะพี่ๆนะหลวงพ่อโกะค่ะอายุกะ84ปีค่ะ อายุ84ปีค่ะพี่ๆนะ วัดเก้าห้องค่ะพี่ๆหลวงพ่อโกะวัดเก้าห้องค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ รุ่นพิเศษค่ะพี่ๆนั้นรายการนี้เป็นรุ่นพิเศษค่ะที่ระลึกปฏิสังขรณ์ค่ะพี่ๆนะอุโบสถค่ะ ชอบสนใจยังไงค่ะพี่ๆนะติดต่อเข้ามาทักเข้ามาได้เลยนะคะโทรหนึ่งสายแล้วไม่รับนะคะพี่ๆนะ รอน้องสักครู่ค่ะพี่ๆน้องจะโทรกลับหาพี่ๆหลัง4 โมงเย็นเป็นต้นไปค่ะพี่ๆนะพอดีน้องกำลังเรียนอยู่ด้วยนะคะต้องขออภัยในความไม่สะดวกด้วยค่ะพี่ๆนะกำลังเรียนหนังสืออยู่อาจจะไม่ได้ว่างรับสายพี่ๆตลอดเวลานะคะแต่น้องโทรกลับหาพี่ๆทุกท่านแน่นอนค่ะพี่ๆนะ หรือจะแอดไลน์ทางเบอร์โทรติดต่อนะคะพี่ทักมาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมไว้ก่อนได้นะคะ แล้วตอนเย็นน้องส่งให้ดูนะคะพี่ๆนะ ต่อไปเป็นหลวงพ่อคงจันทบุรีค่ะพี่ๆต่อไปเป็นหลวงพ่อคงจันทบุรีค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ2511ค่ะพี่ๆนะรุ่นที่1ค่ะพศ2511ค่ะหลวงพ่อคงค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆรายการต่อไปค่ะ องค์นี้เป็นหลวงพ่อสุขค่ะพี่ๆนะหลวงพ่อสุขนะคะ วัดปากคลองมะขามเท่าค่ะพี่ๆนะหลวงพ่อสุขวัดปากคลองมะขามเท่าค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ จังหวัดกาญจนบุรีค่ะพี่ๆนะจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ หมดพอดี <laughs> ตอนตี 4ค่ะพี่นะอาจจะมีแวบๆนิดหน่อยขออภัยด้วยค่ะ ค่ะพี่ๆนะสำหรับวันนี้นะคะ น้องมีพระมาแบ่งปันพี่ๆเนาะหลายรูปหลายองค์กันเลยทีเดียวค่ะพี่ๆหลายรูปหลายองค์กันเลยทีเดียวนะคะ พระช่องน้องค่ะเป็นพระเหมาพระบ้านเป็นพระเช่าเหมารวมนะคะ ปล่อยให้ในราคา400 บาท 3 องค์ 1,000 บาทค่ะพี่ๆนะ ปล่อยให้ในราคาองค์ละ300 บาท อ๋อ400 บาทค่ะ 3 องค์ 1,000 บาทค่ะ ช่องทางการติดต่อค่ะ 0990641307 ค่ะพี่ๆเนาะวันนี้ต้องกราบขออภัยด้วยนะคะพี่ๆนะมี ไป2รอบค่ะพี่ๆพอดีน้องนอนดึกนิดหน่อยค่ะพี่ๆอ่านหนังสือนะคะพี่ๆแล้วก็ ตื่นตี 4มาอัดคลิปด้วยค่ะต้องกราบขออภัยด้วยนะคะพี่ๆสำหรับวันนี้ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะพี่ๆนะกราบขอบพระคุณพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านเลยนะคะขอบคุณค่ะ